เราไปดูบรรยากาศชายแดนด้านสุรินทร์นะครับ ซึ่งก็มีรายงานนะครับว่ามีความตึงเครียดไม่น้อยไปกว่ากันนะครับโดยเฉพาะที่ชายแดน ด่านถาวรนะครับที่บริเวณช่องจอมโอเสม็ดที่อำเภอกาบเชิงขณะนี้ก็ได้แจ้งเตือนให้ประชาชนทั้งชาวไทยและกัมพูชาเดินทางกลับประเทศของตัวเองไปแล้วนะครับ บรรยากาศที่ด่านชายแดนช่องจอมโอเสม็ด ที่ตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เมื่อช่วงค่ำอยู่ในบรรยากาศที่ตึงเครียดเช่นเดียวกันครับหลังมีการปะทะกันระหว่างทหารไทยกับกัมพูชาเป็นระลอกที่สามพลตรีชวลิตชุนประสานผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีรับคำสั่งจากกองทัพภาคที่สองให้ประกาศปิดด่านชายแดนครับแล้วก็แจ้งให้ทั้งนักพนันชาวไทยที่เข้าไปที่บ่อนคาสิโนฝั่งกัมพูชาและผู้ที่เข้าไปทำงานในกัมพูชากลับออกมายังประเทศไทยพร้อมกับแจ้งให้ชาวกัมพูชาที่อยู่ในตลาดแนวชายแดนช่องจอมเดินทางกลับประเทศเช่นเดียวกันนะครับมีรายงานว่าที่ปราสาทตาควายบ้านไทยสันติสุขและที่ปราสาทตาเมือนทมตำบลตาเมียงที่อำเภอพนมดงรักก็มีการตรึงกำลังทหารไว้เตรียมพร้อมทั้งสองจุดเช่นเดียวกันแต่ก็มีการเจรจากับพันเอกเนี้ยวงผู้บังคับกองร้อยทหารชายแดนที่ สี่ศูนย์สอง สังกัดภูมิภาคที่ สี่ ของกัมพูชาได้เจรจากับทหารพรานกองร้อยจู่โจมที่ เก้าหกศูนย์ ที่ฐานปฏิบัติการปราสาทตาเมือนทมเพื่อไม่ให้ปะทะกันนะครับโดยสามารถเจรจากันได้ด้วยดีครับ อย่างที่เรารู้นะครับว่าการเจรจาบางระดับบางส่วนก็ยังคงเจรจากันได้แต่ว่าการเจรจาเมื่อวานดูเหมือนจะไม่เป็นผลนะครับเราจะกลับไปที่พันเอกสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกกองทัพบกนะครับท่านโฆษกสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกิติครับ
ครับที่เจรจากันเมื่อวานเราก็ ดูเหมือนว่าเหตุการณ์จะน่าจะคลี่คลายแต่วันนี้มาปะทะกันอีกมันเกิดอะไรขึ้นครับกับข้อตกลงเมื่อวานครับพันเอกสรรเสริญครับ
ถ้าเป็นไปอย่างที่ที่เรียนข้อตกลงเมื่อวานก็ถือว่าการพูดคุยกันเมื่อวานนี้ไม่เป็นผลนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยทางฝั่งของเราเนี่ยท่านนายกก็ดีท่านผู้บัญชาการทหารบกก็ดีท่านเน้นย้ำโดยตลอดว่าหลักการของเราคือเราจะไม่เป็นฝ่ายรุกก่อนแต่เราจำเป็นที่จะต้องตอบโต้
ครับ
เมื่อเขายิงเข้ามาตามความจำเป็นแล้วก็เหมาะสมกับสถานการณ์ทีนี้วันนี้นะมันเริ่มกันตั้งแต่ตอนเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาที
ครับ
ทางกัมพูชาเนี่ยเขายิงกระสุนส่องสว่างขึ้นมาที่เหนือภูมะเขือ
ครับ
หลังจากนั้นก็ยิงปืนใหญ่รถถังมาตกที่บริเวณช่องโดนอาว เราก็ตอบโต้กลับไปตามความจำเป็นเขาพยายามที่จะรุกเข้ามานะครับเราก็ผลักดันออกไป
ครับ
จนเขาไม่สามารถลุกเข้ามาได้หลังจากนั้นเขาก็ไปเปิดแนวรบที่ใหม่ที่ช่องตะเท่าจึงอยู่ทางด้านฝั่งตะวันออกของเขาพระวิหาร
ครับ
นะครับก็มีการพัฒนาการยิงจนกระทั่ง ในสุดท้ายเนี่ยทางกัมพูชาใช้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ในการที่จะยิงเข้ามาในเขตของเราครับ
อืมครับ ครับในทางทหารแล้วการปะทะกันหนนี้ถือว่ารุนแรงไหมครับ
รุนแรงกว่าครั้งเมื่อวันศุกร์และวันเสาร์ครับ
ครับ คราวนี้เราจะพยายาม จำกัดขอบเขตของการปะทะกันให้อยู่ในพื้นที่ได้ขนาดไหนครับท่านโฆษกครับ
ผมต้องเรียนนโยบายของท่านผบ.ทบ.ว่าท่านได้กำชับว่าเราจะใช้การตอบโต้ตามความจำเป็น เหมาะสมกับสถานการณ์ซึ่งตรงนี้จะต้องเรียนทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนว่า เราไม่ต้องการที่จะให้ทางกัมพูชาเอาไปขยายผลว่าเรารังแกคนที่อ่อนด้อยกว่าขณะเดียวกันก็เป็นการตอบโต้ที่
อืม ครับ
ไม่เสียเปรียบทางกัมพูชา
ครับ
นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราดำเนินการอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เป้าหมายของเรานั้นเนี่ยเป็นเป้าหมายเฉพาะทางทหารแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเป้าหมายของทางกัมพูชาเนี่ยปรากฏว่าเวลาทุ่มสิบนาทีเนี่ยมีกระสุนมาตกที่บ้านซัมเมงซึ่งก็ทำให้บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนเสียหายแล้วก็มีบางส่วนไปตกที่รอยต่อระหว่างอำเภอน้ำขุ่นนะฮะแถวแถวอุบลด้วยครับ
ครับ ครับ ท่านโฆษกครับประเมินแล้วมีอาวุธของเขาที่สามารถยิงเข้ามาแล้วตกที่ตัวอำเภอกันทรลักษณ์ได้เลยไหมครับ
ไม่มีครับเพราะว่าอำเภอกันทรลักษณ์อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยอาวุธ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของฝ่ายกัมพูชาก็เป็นอาวุธที่ที่ สามารถยิงไกลสุดก็ประมาณยี่สิบเอ็ดกิโลครับ
ครับ ตอนนี้ยังพอเจรจากันได้อยู่ไหมครับ
จริงๆเรายึดตามกฎกติกาที่เคยคุยกันตั้งแต่เมื่อวานว่าหยุดยิงแล้วเราก็ไม่เปิดฉากการยิงก่อน
อืมครับ
ทีนี้ขณะนี้เนี่ยถ้าเราพยายามที่จะเจรจาอย่างเดียวเนี่ยทางกัมพูชาก็มักจะไปปล่อยข่าวลักษณะทำนองว่าเราเป็นฝ่ายแพ้
ครับ
ทางเขาสามารถเข้ามายึดพื้นที่ตรงนั้นตรงนี้ได้เราจึงจำเป็นต้องเจรจาหยุดยิงเพราะนั้นท่านผู้บัญชาการบกท่านเน้นย้ำว่า เราไม่ได้เป็นฝ่ายยิงก่อนเพราะฉะนั้นเราจะยิงตอบโต้กลับไปตามความจำเป็นจนกว่ากัมพูชาจะหยุดยิงก่อนส่วนการเจรจาการพูดจาปรึกษาหารือกันในวันพรุ่งนี้ก็ค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่งครับ
ครับ ครับท่านโฆษกพอจะมีตัวเลขความสูญเสียที่จะสรุปได้ไหมครับว่า ทหารตกลงบาดเจ็บล่าสุดนี่เท่าไหร่ครับ
ของฝ่ายเราเนี่ยตัวเลขผมยังไม่นิ่งแต่ว่าประมาณสิบกว่าคนนะครับไม่มีรายงาน
ครับ สิบกว่าคนนะครับ
ผู้เสียชีวิตในส่วนพี่น้องประชาชนเนี่ยไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตทั้งนี้เนื่องจากในพื้นที่ตำบลเสาธงชัยเนี่ยเราอพยพพี่น้องประชาชนไปตั้งแต่เมื่อวานนี้
ครับ
แล้วก็ยังไม่ได้กลับเข้ามาที่เสาธงชัยทั้งสิบสามหมู่บ้านก็คงมีเฉพาะ ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านที่จะดูแลเรื่องความปลอดภัยเรื่องขโมยขโจรทั้งหลายครับ
ครับขอบพระคุณครับท่านโฆษกครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพันเอกสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกกองทัพบกนะครับ
สวัสดีครับช่วงนี้ได้เวลาของข่าวเด็ดภาคดึกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเรายังคงเกาะติดสถานการณ์รอบที่สามของการปะทะกันของทหารไทยแล้วก็กัมพูชานะครับครั้งนี้เราจะไปติดตามกันที่บริเวณช่องโดนอ่าวตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษครับผู้สื่อข่าวช่องเจ็ดสีของเราคุณเจษฎาอุปนิอยู่ในพื้นที่แล้วนะครับเชิญเลยครับคุณเจษฎาครับ
ครับเหตุปะทะก็เกิดมานานกว่าสามชั่วโมงตอนนี้ยังไม่มีทีท่าจะยุตินะครับทำให้พลเรือนและก็ทหารบาดเจ็บเกือบสิบนายด้วยกันนะครับและเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาที่ศูนย์อพยพแห่งนี้ก็เกิดเหตุวุ่นวายขึ้นครับเมื่อมีกระแสข่าวรายงานเข้ามาว่าพิกัดการยิงของทหารกัมพูชานั้นรุกคืบเข้ามาครับ ชาวบ้านที่ศูนย์อพยพภายในที่ว่าการอำเภอกันทรลักษ์แห่งนี้ต่างพาการหนีตายนะครับออกไปอยู่ในที่ปลอดภัยมากกว่านี้หลังจากมีรายงานข่าวรายงานเข้ามาหลายกระแสทีเดียวนะครับว่าพิกัดการยิงของทหารกัมพูชาเริ่มจะรุกคืบเข้ามาใกล้ทุกทีทำให้แต่ละคนนั้นไม่มั่นใจว่าจะปลอดภัยหรือไม่ครับ ครับส่วนเหตุปะทะที่เกิดขึ้นมานานกว่าสามชั่วโมงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับตอนนี้ยังไม่มีทีท่าว่าจะยุตินะครับยังพบเสียงปืนดังสนั่นสลับกับเพลิงไหม้บนท้องฟ้าเป็นระยะนะครับคาดว่าจะเป็นการตอบโต้จากทหารไทยซึ่งฝ่ายกัมพูชานั้นยิงมาก่อนนะครับส่วนจุดที่คาดว่าจะเสียหายแล้วก็มีไฟไหม้สามจุดด้วยกันคือที่ช่องตาเท่าช่องซำแตโคกขามน้อยรวมทั้งที่หมู่บ้านภูมิสลอนแล้วก็ที่บ้านเสาธงชัยด้วยครับ ครับช่วง สองถึงสาม ชั่วโมงที่ผ่านมาถือว่าเป็นช่วงที่สับสนแล้วก็โอลหม่านทีเดียวนะครับเนื่องจากหลายคนนั้นก็ต่างหนีเอาตัวรอดนะครับคุณพัฒธิระรัตน์ประสิทธิ์ผู้สื่อข่าวของเราก็เกาะติดรายงานอยู่ที่นั่นด้วยติดตามพร้อมๆกันครับ
ครับแล้วหลังจากที่มีเหตุการณ์การปะทะกันครั้งล่าสุดนะครับ ตอนนี้ในอำเภอกันทรลักษณ์นะครับ มีเหตุการณ์ความวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าหลายๆครอบครัวนะครับ ได้อพยพเข้ามาในตัวอำเภอนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับเขากันดีกว่านะครับ ว่าเขารู้สึกยังไงกันบ้างครับ ขอโทษครับพี่พี่มาจากไหนกันนะครับ
บ้านทุ่งใหญ่ครับบ้านม่วงไง
เกิดเหตุอะไรขึ้นบ้างครับ
ก็ไอเขายิงปืนใหญ่ไงกลัว ครับ
มันตกแถวบ้านเลยหรือเปล่าครับ
ยังยังไม่ตกหรอกแต่ว่าไอ้ปืนปืนใหญ่มันอยู่แถวแถวบ้านไงมันติดกับบ้านเขายิงไปมันสะเทือนถึงบ้านเลย อ่ะ
แล้วนี่อพยพกันมากี่ครอบครัวครับ
โอ้เยอะเลยนับไม่ได้เลย แต่อยู่แถวนั้นประมาณสิบกว่าครอบครัวมั้ง
ครับเดี๋ยวเรามาคุยกับอีกอีกคันหนึ่งดีกว่านะครับ ว่าเขาเจออะไรมาบ้างนะครับ มาจากไหนครับ
มาจากบ้านนนเปือยครับ ตำบลเมืองครับ
เกิดเหตุอะไรครับเนี่ย
เขาเขมรกับไทยยิงกันครับแล้วน่ากลัวมาก เพราะมีปืนใหญ่อยู่ใกล้ๆ เป็นไฟแดงลงไปลูกปืนใหญ่มันวิ่งลงเขมรครับน่ากลัวมากเลย
แล้วนี่มาเติมน้ำมันจะไปไหนต่อครับ
ก็ออกจากพื้นที่ครับเขาบอกให้ออกจากพื้นที่ห้าสิบกิโลครับ นี่แถวกันทรลักษ์เรานี่ก็ยังอยู่ในพื้นที่อันตรายนะครับเนี่ย
แล้วนี่ขนกันมากี่ครอบครัวครับ
ก็เยอะอยู่ครับ หลายครอบครัวอยู่ครับ แถวนั้นเขาไม่อยู่กันแล้วเขาหนีกันหมดแล้ว
และนี่คือเหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นภายในอำเภอกันทรลักษณ์หลังจากที่มีการปะทะกันครั้งล่าสุดครับ
ครับแล้วก็ล่าสุดมีรายงานเข้ามานะครับว่าที่ศูนย์อพยพแห่งนี้มีการประกาศเสียงตามสายนะครับยืนยันว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนั้นก็มีการเจรจากับทางกัมพูชายุติการหยุดยิงแล้วนะครับส่วนที่คุณผู้ชมเห็นคือผู้ที่บาดเจ็บที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกันทรลักษณ์นะครับเบื้องต้นมีทหารสี่นายแล้วก็พลเรือนทั้งหมดสามรายนะครับเบื้องต้นทราบชื่อคือจ่าสิบเอกสุนทรไวยมงคุณบาดเจ็บที่แขนซ้ายนะครับสิบเอกวรากรผ่องตะคุบาดเจ็บที่ขาซ้ายจากสะเก็ดระเบิดสิบเอกธนากรคุณเพิ่มยังติดอยู่ที่พื้นที่นะครับคนที่สี่คือจ่าสิบเอกสนธยาวรดีส่วนชาวบ้านนั้นบาดเจ็บสามรายนะครับคือนางพันเพชรศิลาบ้านโนนศิลานะครับบ้านโนนสำราญนะครับ คนที่สองคือนายประมาณทองแดงอายุสี่สิบสี่ปีบาดเจ็บที่แขนซ้ายและอาสาสมัครทหารพรานดุสิตจันมนตรีบาดเจ็บที่ขาซ้ายครับ ครับตอนนี้ชาวบ้านก็ยังคงเกาะติดแล้วก็ดูสถานการณ์นะครับเพราะว่ายังไม่มั่นใจในความปลอดภัยครับทั้งหมดคือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นที่นี่ครับคุณกฤษดาครับ
ขอบคุณมากครับคุณเจษฎาครับ
เบื้องต้นยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดนักนะครับ แต่ว่าคืนนี้เรา ก็เห็นถึงการใช้อาวุธหลายประเภท ซึ่งเป็นอาวุธซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในบริบทของการใช้อาวุธตามแนวชายแดนเนี่ยก็ไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยนักนะครับ แล้วก็ประกอบกับการมีรายงานข่าวว่าทางกัมพูชานะครับเสียหายพอสมควรนะครับ ทำให้อาจจะเป็นปัจจัยนะครับที่เราเองก็กำลังตรวจสอบกันอยู่ครับ
ครับเอาละครับขอบคุณครับนั่นก็คือรองศาสตราจารย์ดรปณิธานวัฒนายากรนะครับรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีครับซึ่งทางไทยนั้นตอนนี้กำลังรวบรวมข้อมูลต่างๆจากการปะทะกันที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับหลังจากนั้นก็จะทำเรื่องประท้วงไปยังทางรัฐบาลกัมพูชาโดยก่อนหน้านี้เมื่อวานนี้ผู้แทนทหารของทั้งสองฝ่ายนั้นก็ได้มีการหารือกันนะครับและดูเหมือนว่าจะมีข้อตกลงออกมานะครับที่จะถอนทหารออกจากทั้งทั้งสองฝ่ายนั้นออกจากบริเวณที่เป็นจุดปะทะกันนะครับโดยการปะทะกันครั้งล่าสุดนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับโดยทางด้านของโฆษกกองทัพบกระบุนะครับว่าทางด้านฝ่ายกัมพูชานั้นได้ยิงจรวดนะครับได้ยิงระเบิดส่องแสงสว่างนะครับเข้ามาตกในอย่างพื้นที่ไทยจากนั้นจึงมีการยิงปืนใหญ่เข้ามาในบริเวณ ที่เป็นจุดที่ปะทะนั่นก็คือบริเวณภูมะเขือซึ่งถือว่าเป็นจุดที่ปะทะกันเมื่อสามวันก่อนเป็นจุดเดียวกันนะครับจากนั้นชาวบ้านก็ต้องอพยพออกจากพื้นที่ในขณะนี้นะครับ ซึ่งสถานการณ์ในขณะนี้จากที่ผู้สื่อข่าวของเราได้รายงานนะครับว่าสำหรับการยิงอาวุธหนักนี้ดูเหมือนว่าจะยุติลงไปแล้วนะครับโดยมีรายงานนะครับว่าทางฝ่ายกัมพูชานั้นเป็นฝ่ายขอหยุดยิงนะครับแต่ว่าก็ยังมีเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะระยะนะครับซึ่งอาจจะเป็น อาวุธเบาที่ใช้กันอยู่บริเวณตามแนวชายแดนนะครับตอนนี้มีผู้บาดเจ็บได้ถูกลำเลียงมายังโรงพยาบาลที่ อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษอย่างต่อเนื่องนะครับมีทั้งทหารและพลเรือนครับ นี่ก็เป็นภาพเหตุการณ์ซึ่งเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อเวลา ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะครับที่ทีมข่าวของเราที่ปักหลักรายงานอยู่ที่บริเวณโรงพยาบาลกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ได้นำภาพเข้ามาการติดต่อ สำหรับนักข่าวและประชาชนในพื้นที่ค่อนข้างที่จะเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับก่อนหน้านี้นะครับทางทีวีไทยนะครับได้ รายงานนะครับว่ามีประชาชนหลายคนนะครับที่ไม่สามารถติดต่อกับญาติหรือว่า คนที่รู้จักในพื้นที่ได้นะครับ สถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างที่จะสับสนโอลหม่านทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นยังมีรายงานนะครับว่าประชาชนอีกจำนวนหนึ่งนั้นยังคงติดอยู่ในพื้นที่ ที่ได้มีการปะทะกันนะครับซึ่งตอนนี้กำลังหาทางที่จะช่วยเหลือประชาชนที่ติดอยู่ในพื้นที่ให้ออกมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ นี่ก็เป็นที่ศูนย์อพยพนะครับที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดระบุนะครับว่าบริเวณที่ประชาชนอยู่ณตอนนี้นะครับอยู่ไม่ได้อยู่ในแนววิถีกระสุนน่าจะเป็นที่เป็นศูนย์หลบภัยที่ปลอดภัยนะครับสำหรับประชาชนครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีมีการปะทะกัน นานประมาณกว่าสามชั่วโมงครับ ซึ่งขณะนี้นะครับทางด้านของรัฐบาลนั้นก็กำลังรวบรวมข้อมูลนะครับแล้วก็จะมีการทำหนังสือประท้วงไปยังทางฝ่ายของกัมพูชานะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ครับ นี่ก็เป็นสภาพ ของผู้ที่อพยพนะครับที่ไปอยู่บริเวณศูนย์หลบภัยซึ่งอยู่ที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษครับ